สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมพามาชมสวนพี่ที่ผักกาดนะครับ ที่เราเคยอัปเดตให้ดูนะครับ ว่าการพัฒนาของเขาหลังจากที่ดอกบานเป็นยังไงทำสารเป็นยังไงนะครับ ดอกยาวเป็นยังไง แล้วก็ณวันนี้เริ่มติดเม็ดแล้วครับ เรามาเช็คนะครับว่าเป็นยังไง เพราะว่าที่ผ่านมาประมาณ สี่ วัน ฝนตกตลอดทุกวันณเวลานี้ฝนก็ปรอยอยู่นะครับ ผมจะพามาดูนะครับว่าพัฒนาการของเขาเป็นยังไงบ้าง ติดเม็ดมีระยะไหนบ้าง และสูตรที่แนะนำสูตรต่อไปควรพ่นอะไร ตามผมมาดูเลยครับ นี่มาดูใกล้ๆก่อนเลย นี่ครับ ช่อก้านยาวๆนะฮะก็ก็ติดแล้วนะครับ เป็นติดเห็นเม็ดนะฮะเห็นเม็ดแล้ว ถือว่าถ้าก้านยาวขนาดนี้นะนุชเนาะ ถือว่าถือว่าเยอะนะลูกขนาดนี้ถือว่าเยอะนะนะครับ แล้วก็มีรุ่นที่ออกมาทีหลังนะครับ ก็จะเป็นลูกเล็ก ๆ แบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมาไล่กันเองครับ ส่วนมาดูต้นนี้ฮะ
หลังจากที่เราดูต้นนี้นะครับ เราก็สังเกตเห็นว่ามันมีการติดของลูกแล้วนะครับ เราลงมาดูกันว่าการติดเป็นยังไงนะครับ ก็น่าจะเป็นดอกชุดแรกนะครับที่ติด ดูทรงแล้วแบบนี้ โอ้โห เป็นผมผมโอเคมากเลยนะครับ เพราะมันดกมากๆเลย ทางนู้นครับ ก็จะเป็นดอกรุ่นสองครับ เดี๋ยวเราเดินมาดูกันครับว่าเป็นยังไงบ้าง พอมาดูต้นนี้ก็เห็นเริ่มมีการติดแล้วนะครับ เป็นสัญญาณที่ดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะครับว่าเป็นยังไง มันมีการติดของดอกชุดแรกชุดสองนะครับ เราก็เห็นนะครับก็คือดอกชุดแรกก็คือเป็นเม็ดใหญ่หน่อย ดอกชุดสองก็จะเป็นเม็ดเล็กครับ อย่างนี้ครับผมไม่แนะนำให้พ่นสร้างเปลือกนะครับ แนะนำให้ฉีดชุดปรับโครงสร้างนะครับ เพื่อป้องกันการสลัด แล้วก็ป้องกันลูกและผลร่วงนะครับ เพราะถ้าเกิดเราสร้างเปลือกเร็วเกินไปครับ เม็ดโตหรือเม็ดรุ่นพี่เขาจะสลัดได้ครับต้นนี้ก็เหมือนกันครับ มีการติดเป็นสองรุ่น รุ่นแรกและรุ่นสอง ทีนี้การติดนะครับ เราบังคับไม่ได้ว่าจะให้เขาติดรุ่นแรกหรือรุ่นสอง ในเมื่อมันติดมาลักษณะแบบนี้แล้ว เราก็ต้องพูดกันตรงๆเลยว่าแก้ไขกันไปนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ฉีดชุดนี้ครับ เหมาะสมที่สุดแล้ว สิบห้า สอง สิบเจ็ด สองโลนะครับ โบโลแคลสามขีด เมกะซิงสามขีดครับ เป็นชุดปรับโครงสร้าง จะปรับโครงสร้างให้ลำไยรุ่นน้องรุ่นพี่นะครับ ใกล้เคียงกัน ทางนู้นครับ ยาวไปนู่นเลย มาดูต้นนี้กันครับเป็นยังไงกันบ้าง พอดูใกล้ๆนะครับ โอ้โห ดก นี่ครับ ก็อีกเช่นกันครับ ก็มีลูกที่ติดให้เห็นเม็ดแล้วนะครับ แล้วก็มีลูกเล็กบ้างนิดหน่อยนะครับ ชุดปรับโครงสร้างชุดนี้ครับ จะทำให้ลำไยของเราอะพัฒนาแบบว่าใกล้เคียงกันทั้งแปลงเลย ทั้งๆที่การติดลูกของช่อบางช่อหรือต้นบางต้นอาจจะติดไม่พร้อมกัน เป็นคนละรุ่น ฉีดไปทุกๆเจ็ดวันครับ สักสองรอบ หลังจากนั้นก็เริ่มสร้างเปลือกได้เลยนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมนะครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ